โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับ วันนี้เรา
วันนี้เราได้จิ้งหรีดมานะครับ
นี่ครับ
เมนูทอดนะครับ ใส่ใบมะกรูด มานะครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
หอมๆนะครับนี่
บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงมันจะ ร้อนเนาะ
อากาศร้อนครับ
อากาศร้อนจิ้งหรีดเริ่มออกแล้ว ได้จิ้งหรีดมา
แต่เมื่อวันก่อนก็ ฝน นะครับฝนอาจจะเป็นฝน
ฝน
ทิ้งท้าย
ทิ้งท้าย
นะครับจะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ
ดูนะครับ ตอนนี้ก็ อีกประมาณ 5 นาทีเดี๋ยวสุก
5 นาทีนะครับผม
ให้กรอบๆไปเลยมานะครับพี่น้องมานะครับ
สีสันน่ารับประทานมากครับผม
จิ้งหรีดนะครับ ช่วงนี้ก็ร้อนๆแล้วก็ จะมีไส้เขียดป่ะ
ไส้เขียดไส้
ไส้เขียดไส้กบ ฝนตกแล้ว อึ่ง ต่อไปก็จะเป็นหน้าอึ่ง
น่าเอง
วิถีชีวิตครับบ้านพักครูครับ หนุ่มโสด
อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ
อยู่ง่ายกินง่ายวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ต้องอยู่ง่ายกินง่ายนะครับถึงจะอยู่ได้นะครับ
นะครับผม
<laughs> ในป่าจริงๆครับ
เพราะว่าดูครับ
ดูนะครับบรรยากาศรอบ
บรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นป่าไม้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ล้อมรอบ
เดี๋ยววันไหนอยากกินซอยจุก็ได้กินครับ
นะครับ
เอาไปซื้อนะครับ ทิ้งไว้เลย หอมหอม หอมมากครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนหอมมากเลยครับตอนนี้ ใบมะกรูดก็เริ่มจะกรอบแล้ว
ใบมะกรูดเราก็ไม่ต้องไปเก็บไกลใช่ไหม นี่ครับ
กลางบ้านพักเลยครับ
ตรงนี้นะ แต่ต้นสูงมากนะครับ
มะกรูด แล้วก็อะไรนะฝรั่ง
ฝรั่ง
แล้วก็มะละกอ
มะละกอ
แล้วก็บวบ
มะละกอนี่รู้สึกว่าสูงกว่าบ้านพักอีกนะครับเนี่ย
ตอนนี้เรากินไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันสูง
นะครับ เพราะว่ามันอยู่สูงนะครับ
เอาไม่ได้
เอามันไม่ได้
น้อยหนาก็มีเลย
น้อยนาก็มีนะครับผม
หาง่ายครับอยู่ง่ายกินง่ายครับ วิถีชีวิตครับ ขอบคุณครูเกมนะครับสำหรับจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
แซ่บๆมาเด้อมาเด้อ
เจ้าของก็รอกิน ลาบเป็ดซอยจุแทนกันแล้วกันนะ
ค่อยกินลาบเป็ดนะ เดี๋ยวจะ ทำสูตรเด็ดๆเลยครูเกม สูตรแซ่บๆเลย น้ำมันหมด เครื่องน้ำมันอยู่ไหม นี่มันกินน้ำมันอยู่นะจะว่าเลย
กิน มันอันนี้มันอมเหมือน
โอ้น้ำมันนะ
อันนี้แล้ว
นะครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเลยครับเลย สุกยัง
ลองกินดู ถ้ามันกรอบโอเคเลย
นะครับ
นะครับ
จิ้งหรีด
กรอบไหม หรือว่ายัง
ยังเหนียวอยู่
ยัง
ครับพี่ แต่ว่าอร่อยนะครับเพราะว่ามันออกรสชาติแบบมันมันเหมือนมันไข่ มีไข่ด้วย
อืม
ใครที่อยู่ดูคลิปอยู่ก็ ถ้าหิวนะครับก็ไปลองซื้อมานะครับ มาคั่วมาทอดนะครับอร่อย ใส่รสดีหอมๆมันเริ่มจะกรอบแล้ว เอาเลย
เขาบอกว่าอะไรนะให้เอา หลอดไฟล่อแมลงใช่ไหม
ครับ
ดักจับ
แล้วแถวบ้านผมนี่ไปใต้
ไปไต่ไหม
ไฟนะ
ตาม
ตามทุ่งนาตามทุ่งนา
ทุ่งนา อืม
ก็ไปจับเอา เจอบางหมู่บ้านที่มันเยอะก็ หลอดไฟเลยครับ
อืม
ติดตั้งหลอดไฟเลย มันก็จะบินมา แมงดาแมงอะไรนะ
แมงกีซอน
กีซอน แมงต่างๆเนาะ
ครับ มันก็
แทบเป็นอาชีพได้เลยนะครับเนี่ย
เห็นว่าแถวสุรินทร์
ครับ เดี๋ยว
แถวจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขา แบบทำเป็นรายได้เสริมของเขาเลย
ครับ ได้เสริมมาเลย
เพราะว่าวันหนึ่งนี่เขาดักได้ประมาณเกือบ10-20 โลอ่ะ
อู้
ได้เยอะนะครับ
อันนี้เราทอด
เขาไม่ได้แบบทำที่เดียวนะคือเขา ทำหลายที่หลายที่
ครับ
ก็ต่อไฟแล้วก็เปิดเสียงล่อ
อันนี้น่าจะได้นะครับ
โอเคอันนี้น่าจะสุกแล้วนะครับ ให้ดูสีสันนะครับนี่
อืม อู้ มัน
อันนี้เราทอดผสมกับใบมะกรูดแต่ถ้าเราใส่พวก
อืม
ตะไคร้หั่นก็ใส่เนาะมันก็จะได้แบบ
โอ้ เข้ากันเลยครับ สุดยอดเลย
รสชาติสมุนไพรด้วยกลิ่นหอม
ครับ อันนี้มันมีใบมะกรูด
โอเค
หอมครับ อร่อย
โอเคครับใครที่ดูอยู่ก็ลองไปทำดูนะครับ
ก็ลองทำนะครับ
ทอดอะไรนะ
ทอดจิ้งหรีด
ทอดจิ้งหรีดทอดแมลงผสม
เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าจิ้งหรีด
นะครับ กินได้นะครับ
ลองทำดูครับ
โปรตีนสูงด้วยมีประโยชน์
อร่อย ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ
<coughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ มานะครับ
สวัสดีครับ
อร่อยอร่อยด้วยกันครับสวัสดีครับ
นี่
เยี่ยมสุดยอด